สวัสดีครับ ชาวสวนยางพาราถูก วันนี้ช่อง จี เอ็น Channel พาทุกคนมาตามรอยประวัติศาสตร์บ้านช่องช้างนะครับผม เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับสำหรับช่วงที่น้ำท่วมหนักๆไปฝากติดตาม อี พี นี้ด้วยนะครับผม ตามพวกเราเข้าไปดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงอนุสรณ์สถานบ้านช่องช้างแล้วนะครับ เดี๋ยวตามพวกผมไปดูกันเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นอนุสรณ์สถานบ้านช่องช้างพื้นเขตพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับผม เชิญมาดูกันเลยครับผม ถูกไหมไหม ก็จะ ทั้งหลายนะครับรายชื่อ เขตงาน
ก็ไม่ได้ซูมเข้า
เห็นไหมเห็นหนังดูไหม
เดี๋ยวต้องเลื่อนขึ้นเลยนะ
มาที่ ก็เป็นพื้นที่ด้านหลังนะครับผม มันก็จะมีประวัติเขียนไว้ต่างๆมากมากมายนะครับ เดี๋ยวเราอ่านทีละป้ายให้ฟังดีกว่า นี่ก็จะเป็นประวัติย่อๆนะครับผม ประวัติการ ก่อตั้งกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยนะครับทป ทนะครับผม สุราษฎร์ธานีนะครับผม หลังจากที่แนว ความคิด อ่านไม่ค่อยชัดนะครับผม ลัทธิลัทธิเหรอลัทธิใช่ไหมลัทธิ ได้เผยแพร่เข้าสู่ ประเทศไทยและนำมาซึ่งการ ก่อตั้ง พรรคคอมมิวนิสต์ สยามนะครับผม เมื่อเดือนเมษา พุทธพุทธศักราช สองสี่เจ็ดสามนะครับผมชาติจีนในประเทศไทยก็เริ่ม ตื่นตัวสนใจเข้าร่วมในองค์กร จัดตั้ง ชุมนุมชาวจีนในเขตภาคใต้ก็ได้มี พัน ต่างๆนะครับผมมันก็เขียนประวัติไว้เราสามารถมาอ่านได้ผมอ่านเป็น ย่อๆสรุปให้ฟังเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวตามพวกเรามาเลยครับ ก็มันจะมีแบบว่าเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับผม มีวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนที่ได้บันทึกไว้เราสามารถเข้ามาดูข้อมูลนี้ได้ที่โรงเรียนบ้านช่องช้างนะครับนี่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่โรงเรียนเลิกพอดี ครับผม หลายอย่างมาก พูดถึงประวัติศาสตร์ก็เท่อยู่นะ สำหรับภาพที่เราเองนึกไม่ออกในในอดีต
ตรงนั้นมีรถทั้งนั่นนะ
อืม มันมีมันมีรถถังเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถถังกัน เมื่อกี้นี้
อืม
ซากรถถังปี สองห้าสองศูนย์ ยังไม่ยังไม่เกิดเลยยังเป็นหุ่นยังเป็นหุ่นอยู่เลยตอนนั้น
ตอนนั้นยังอยู่นอกโลกอยู่เลยนะจ๊ะ
เออยังอยู่โนรูอยู่เลย
ตรงนี้กันแอนนะครับตรงนี้ครับ
มันก็มีมันมีประวัติศาสตร์ต่างๆมากมายนะเพื่อนๆมาศึกษากันได้นะครับเดี๋ยว เราตัดอีกทีไปถึง รถถังเลยดีกว่า ครับผมนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับผมเป็นจุดวางระเบิดเดี๋ยวเรามาอ่านอ่านให้ฟัง ก็เป็นรถถังจำลองที่ตั้งไว้เพื่อรำลึก เมื่อครั้งในอดีตของประวัติศาสตร์บ้านช่องช้างนะครับผม เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เรามาถ่ายรูปเท่ๆกันได้นะครับ จุดวางระเบิดรถถังนะครับผมนะครับผมใน <coughs> ปีพุทธศักราช สองห้าหนึ่งเก้า ทางรัฐบาลเปิดยุทธศาสตร์แผน
พี่ตัก
พิทักษ์
เพื่อปราบปรามคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับในเขตพื้นที่บ้านช่องช้างค่าย ห้าศูนย์แปด นะครับ และเกิดการ
ดูครับ
สู้รบระหว่างทหารกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับผมประวัติคร่าวๆนะครับผม
ผม จำ
เรามาถ่ายรูปเท่ๆกันได้กับรถถังนะครับผม
ให้รถถัง
เป็นรถถังจำลองภาพในอดีต
นะครับ ความเสียหายมาติดตั้งนี้โอ้แล้วตั้งมาตั้งตรงนี้เลยครับ ทุกคนเราจะพาไปดูในรถถังตามผมมา ช่องไปเลยนะ
อุ้ยดู สองสองสามเลย โอเคอยู่นะ
ได้เลยครับมัน
อืม ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า ก็ผมเมื่อกี้ขี่รถผ่านลำธารมาเล็กๆชิวๆเดี๋ยวเราลองไปนั่งดู เดี๋ยวเผื่อเผื่อเราอาจจะไปปิดคลิปกันที่ อ่าฝายกั้นน้ำเลยตามมาดูเลยไม่รู้เขาให้ลงมาได้หรือเปล่านะเพราะวันมันเพิ่งผ่านน้ำท่วมมาด้วย
เฮียเฮียเดินมาแบบหล่อๆหน่อย หล่อเล่นอ่ะ
เฮียครับ
ลำธารนะครับสวยมาก
เดินอยู่ด้านหน้า
โอ้ยลุกได้
ไล่แบบไล่ แน่รถเครื่อง ไม่ใช่เราได้ตกน้ำคลองเลย
น้ำน้ำน้ำเองเนี่ยเลย
ลุกแม่น้องลองลงไปวันนี้ดิ
ไม่ลือ
ไม่ลึกไหม
นี่ก็เป็นอีกที่นึงนะครับที่เราจะมาเสพบรรยากาศได้ที่ช่องช้างครับผม เลยสะพานมานิดนึง
เอ้ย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 
เลยสะพานมานิดนึงนะครับมันก็จะมีเป็นฝายกั้นน้ำเล็กๆก็ผมว่าโอเคอยู่นะสำหรับตอนเย็นนะ ครับผมวันนี้พวกผมช่อง จี เอ็น เอ็น Channel <coughs> ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ <coughs> ประวัติศาสตร์บ้านช่องช้างถ้าใครอยากจะศึกษาก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมกันได้นะครับผม มีทานน้ำตกอะไรหลายที่ในบ้านช่องช้างอาอาจจะมีเสียงดังหน่อยเพราะตอนนี้เราอยู่ใกล้ลำธาร เป็นน้ำตกวันนี้ช่อง จี เอ็น เอ็น Channel ผมเสี่ยก๊อตสายปั่น น้อง นิว น้องทีมแล้ววันนี้น้องนัดมาถ่ายกล้องแบบว่าเป็น ที่เรียบร้อยแล้วก็ก็โอเคครับวันนี้พวกผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่างภาพ คำคมคือเธอชื่องามเธอเชื่อคมคือน้อยนา เป็นโยมีโรคทุกทา
มาทีมถ่ายรูปปีได้เลย
เด็ดเดี่ยวเอาอาวุธมันล้างมันแลกกา วินัยเหล็กเพชรทรหด ทำสงครามยาวนานเสียสละกล้าหาญพยาและโลกดิน ฟัง เสียงปืนของฟ้า ปฏิวัติกล้า